งานสำคัญคืองาน ฝึกฝนอบรมจิตถ้าไม่ฝึกฝนอบรมจิต มันก็ทุกข์ มันถึงเป็นงานสำคัญที่สุด ถ้าใครไม่อยากทุกข์ ก็ต้องจำเป็นต้องฝึกฝนต้องอบรมจิต นอกจากใครอยากทุกข์เท่านั้นเองไม่อยากทุกข์ก็ต้องอบรม ฝึกถ้าไม่ฝึกมันก็ทุกข์เท่านั้นแหละ มันมีอยู่นั่นแหละปัญหา มันจบไม่เป็นละปัญหา มีตลอด ถ้าไม่ฝึกฝนไม่อบรมมันต้องทุกข์แน่นอนอยู่ให้ฝึกฝนอบรมจิต มันถึงไม่ทุกข์ ทุกนาทีทุกวินาที ฝึกตลอด ฝึกจิต อบรมตลอด ไม่ได้เลือกว่ายืนเดินนั่งนอนฝึกตลอดมีสติเมื่อไหร่ตั้งสติขึ้นมา ใครทำวิปัสสนาไม่เป็นก็ทำฌานก่อนทำให้มันสงบก่อน มาเพ่งที่ลมหายใจไว้จับที่ลมหายใจไว้ มีสติก็มาเพ่งลมหายใจไว้มีสติเพ่งที่ลมหายใจไว้ อย่าปล่อยให้มันคิดตามใจ อยากคิดอะไรปล่อยให้คิดไม่ได้ อยากพูดอะไรปล่อยให้พูดไม่ได้ศีล อยากทำอะไรให้ทำไม่ได้มันผิดศีล อยากคิดอะไรคิดไม่ได้มันผิดสมาธิมันไม่มี คิด ก็กำหนดให้มันคิดทำก็กำหนดให้มันทำพูดก็กำหนดให้พูด ว่าพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ ต้องอยู่ในกรอบ เรียกว่าฝึกฝนอบรม อบรมกายวาจาเรียกว่าศีล นั่นแหละ อบรมจิตเรียกว่าสมาธิ มีสองอย่างนี่มันถึงจะไปได้ ถ้าไม่อบรมมันก็ตามใจอยากคิดอะไรก็คิดก็ฟุ้งซ่าน นิวรณ์ครอบงำง่วงเหงาหาวนอนขี้เกียจขี้คร้าน สารพัดไหลเข้ามาหมด เพราะไม่คิดตามที่พระพุทธเจ้าสอน มันเหน็ดมันเหนื่อยมันเมื่อยไม่ล้ามันขี้เกียจมันรำคาญ มันมีหมดนะครับว่าถีนมิทธะได้ครบสมบูรณ์อยู่ในนั้น ถือว่าต้องฝึกจิตนั่นนะ ถ้าไม่ฝึกไม่ได้เอาไว้ที่ลมก็คืออยู่ที่ลม เพ่งไว้จ่อไว้ไม่ยอมให้หนีไม่ยอมเผลอ อย่าเผลอ ถ้าเผลอไม่หลับมันก็ฟุ้งเท่านั้นแหละมันจะมีอะไร อันที่มันหลับมันฟุ้งก็คือมันเผลอนั่นแหละ เผลอก็หลับไม่หลับมันก็ฟุ้งเท่านั้นนี่ไม่ตั้งใจไม่ได้แต่ตั้งใจจริงๆไม่ตั้งใจมันก็ไม่เป็น ก็ไม่เป็นไรถ้าอยากทุกข์ ถ้าไม่อยากทุกข์มันก็ต้องฝึก ต้องฝึกฝนอบรม ถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องฝึก ฝึกจิต ต้องฝึกจิต ฝึกฝนอบรมจิต ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีจนกว่าจะตาย หยุดไม่ได้อบรมจิตนี้ หยุดไม่ได้ ได้ฝึกตลอด หยุดไม่ได้ รอไม่ได้ ฝึกจิตนะ ได้ฝึกตลอด ไม่ได้รอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หรือว่า เออ มีเวลาหยุด ไม่มีเวลาหยุดจนกว่ามัน จิตมันจะเข้าใจความจริง หยุดนิ่ง ไม่มีทุกข์อีกแล้ว ถึงจะหยุดบัดนี้ ถ้ามันทุกข์อยู่ก็ต้องฝึกฝนอบรมตลอด เอาจนกว่ามันจะหมดทุกข์นั่นเลย หยุดหมดทุกข์แล้ว เออ ใช้ได้แล้ว ค่อยหยุด ถ้ามันยังทุกข์อยู่ก็ต้องอบรมมันไปเรื่อย อบรมจนมันไม่ทุกข์นั่นแหละ เมื่อทุกข์อยู่ก็ต้องอบรมไปเรื่อย ไปเรื่อย อบรมจิต มันไปก็ดึงขึ้นมาที่ลม ไปก็มีสติรู้เท่าทัน แน่ไปแล้ว ขึ้นมา แน่ไปแล้วอยู่นั่นแหละ เอาคืนมา อบรมมันไป อันวิปัสสนาเนี่ยก็ ก็ฝึกตั้งแต่เจ็บปวด ไอ้ฝึกใส่เจ็บนี่เลยก่อน เพราะตัวนี้มันมาก่อนเลย นั่งปุ๊บมาปั๊บ กายยังไม่พิจารณาเลย พิจารณาอะไร พิจารณาเจ็บ ร้อนหนาวหิวกระหายนี่มาตลอดเวลา ปวดอุจจาระปัสสาวะ ปวดหัวปวดท้อง ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว มึนเมื่อยเหนื่อยเพลียมันสิตายดิ มันปวดมันเจ็บ ก็ฝึกใส่อันนี้เลยก่อน ไม่พิจารณากาย มันพิจารณาไม่ได้เลยกาย ถ้ามันเจ็บอยู่นะ ดูเจ็บดีก่อน มันทุกข์นี่นะ นี่แหละวิปัสสนาเบื้องต้น ก็คือดูกายกับดูเจ็บนี่แหละ อะไรมาก่อน มันก็เอาอันนั้นก่อนแล้วเจ็บมาแล้วดูกายมันจะดูได้เหรอ มันแล่นไปหาเจ็บเบิดแหละ มันก็ต้องมาดูเจ็บ ถ้ามันเจ็บอยู่ ดูเจ็บดูปวดนั่นแหละ ดูทุกข์นั่นแหละ แยกจิตออกจากทุกข์ ให้เป็นผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ เจ็บเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ ไม่ใช่จิต และไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา แยกออกไป แยกออก ให้เป็นอนัตตา อย่าให้เป็นเรา อย่าว่าเราเจ็บ แยกออกไป เจ็บเป็นของธรรมชาติ รู้ก็เจ็บ ไม่รู้ก็เจ็บ รู้ก็ทุกข์ ไม่รู้ก็ทุกข์ ชอบไม่ชอบ มันก็ทุกข์ของมัน เพราะมันเป็นเรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของใคร เจ็บไม่ใช่ของเทวดาพญานาคอินทร์พรหมยมยักษ์เอามายัดใส่ หรือไม่ใช่ของเรา หากเป็นอยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติของเขา เหมือนแดด เหมือนฝน เหมือนลม มันมีอยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติของมัน แล้วจะยึดเอาเป็นของเราได้ยังไง แดดมันร้อน มันก็มีอยู่ มันทำเป็นเท่าของธรรมชาติ ไฟก็มีเป็นของธรรมชาติมันก็ร้อนคือกัน ฝนก็มี หิมะก็มีจะเป็นของธรรมชาติลมก็มีเป็นของธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟเป็นของธรรมชาติ ทุกข์นี่คือร้อนหนาวหิวกระหายก็เป็นของธรรมชาติมีอยู่อย่างนั้น แล้วจะยึดเป็นของเราได้ยังไงแยกให้มันออก จิตเป็นผู้รู้เจ็บเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ จิตนั่นไปรู้เขาซื่อๆได้เลยดิมันออกจากตาที่เพ่งไปหาเขา คิดว่าจิตมันอยู่ที่ตาก็แล้วกัน มันเพ่งไปไม่ค่อยรู้ถ้าไม่เพ่งไปหาเจ็บมันจะรู้หรือว่าเจ็บเพ่งไปที่อื่นเสียก็จบ พอเพ่งไปหาก็เห็นว่ามันเจ็บ เห็นว่ามันทุกข์ทุกข์มันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้นแหละจะดูมันจะรู้มันหรือไม่รู้มันไม่ดูดูหรือไม่ดูมันมันเป็นอยู่คือเก่ามันทุกข์นั้นนะแยกออกแยกกันให้ออก มันถึงจะผ่านไปได้แต่ถ้าแยกอันนี้ไม่ออกก่อนผ่านไม่ได้การปฏิบัตินั้นอันนี้สำคัญที่สุดต้องแยกไอ้ตัวเจ็บ กับจิตออกจากกันคือผู้รู้ เจ็บเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้แยกออกจากกันให้ได้ก่อนเบื้องต้น มันถึงจะไปได้ปฏิบัตินั้น เวทนาคือเจ็บอยู่พอเจ็บ ร้อนหนาวหิวกระหายมีอยู่อย่างนั้นจะชอบไม่ชอบรู้ไม่รู้เขาก็อยู่อย่างนั้นจะไปดูมันหรือไม่ดูมันมันก็เป็นคือเก่ามันนั่น จะชอบไม่ชอบมันก็เป็นคือเก่ามันแต่จิตนี่เมื่อเพ่งไปดูมันก็เห็นถ้าไม่เพ่งก็ไม่เห็นเท่านั้นเอง แต่ว่าแยกผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ออกจากกันก่อน คือเจ็บอยู่ส่วนหนึ่ง จิตผู้รู้ก็อยู่ส่วนหนึ่งอยู่ที่ตาดิผู้รู้นั่นถ้าไม่เพ่งไปรู้ไหมไม่รู้ ส่วนเจ็บมันอยู่ที่แข้งที่ขาที่หลังที่เอว แยกออกจากกันให้ได้ให้ผ่านตัวนี้ให้ได้คำว่าผ่านคือเข้าใจแล้ว ว่าเจ็บมันเป็นของธรรมชาติอยู่อย่างนั้นจะรู้ไม่รู้ชอบไม่ชอบเจ็บก็ช่างมันเถอะ จิตไม่สนใจไม่ทุกข์กับมัน นั่นเรียกว่าผ่านจิตไม่ทุกข์กับเจ็บ ก็คือผ่าน ถ้าจิตทุกข์กับเจ็บก็ไม่ผ่าน เพราะแยกยังไม่ออกก็แยก แยกกายกับเจ็บออกจากกันให้ได้